การภาวนานี้ทำได้ในอิริยาบถทั้งสี่ ไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนก็ได้จะนอนก็ได้จะเดินก็ได้ขอแต่ให้เรามีสติเอาจิตที่สงบพิจารณาร่างกายของเรา ตั้งแต่ศีรษะลงไปหาปลายเท้าตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาหาศีรษะ พิจารณากลับไปกลับมาอยู่เรื่อยให้เห็นเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเป็นกรรมฐานให้เห็นว่ารูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินมีน้ำมีลมมีไฟ กลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้ท่านเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมกันเข้าเรียกว่ามนุษย์เรียกว่าสัตว์ พระบรมศาสดาของเราท่านทรงสอนว่าอันนี้สักแต่ว่าธาตุเท่านั้น อวัยวะร่างกายของเราสิ่งที่ข้นแข็งเป็นธาตุดินสิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปในร่างกายท่านเรียกว่าธาตุน้ำลมพัดขึ้นเบื้องบนลงเบื้องต่ำท่านเรียกว่าธาตุลม ความร้อนอบอุ่นในร่างกายท่านเรียกว่าธาตุไฟ คนใดคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วมีสี่อย่างนี้เท่านั้น คือมีดินน้ำลมไฟ สัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มีเขมรไม่มียวนไม่มีลาวไม่มีไม่มีใครมีดินน้ำมีลมไฟเท่านั้นที่เป็นอยู่